นมาคุย ตื่นมาคุย
รู้จักไหม
ครับ
Rad Cosmetic
รู้
เห็นว่าวันนี้ปากสวยมากเลยกุ๊บกิ๊บ
ปากสวยค่ะพูดถึงของเพื่อนค่ะ ขายเพื่อนค่ะ ทาให้เพื่อนค่ะ น้ำชาค่ะ นางเป็นเจ้าของ Rad Cosmetic นะคะ ขายดีมาก ถึงขนาดคนไปตั้งกระทู้ให้นาง กินไม่เห็นรู้เลยว่ามีคนตั้งกระทู้ให้นางด้วย มันขายดีขนาดนี้เลยเหรอ ถ้ารู้จะขอเยอะๆกว่านี้ คือคนไปตั้งกระทู้พันทิปว่าใช้ดีมาก แล้วก็ดาราก็ใช้เยอะมาก ใช้เยอะมากๆเลย เพราะว่าของนางสวยและดีและเลิศ ต้องขอบคุณเพื่อนนะน้ำชา เพื่อนเป็นคนทำให้ เพื่อนเป็นคนบอกเงี้ย
เลิศไหมล่ะไม่ธรรมดาจ้า
เลิศทาสีสวยมากอะเรามาคุยกับน้ำชาดีกว่า ว่ายังไง แล้วก็เรื่องความรักของเธอด้วยอ่ะต้อนรับน้ำ
โอ้
อ่ะ
ชาค่ะ อยู่กับเราแล้วเช้านี้ สวัสดีค่ะ คุณชีรนัท
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณ
เขาเรื่องความ
ะ
เพื่อน
รักก่อนใช่ไหม
โอ้ยอะไรก่อนก็ได้
เราจะคุยเรื่ องลิปสติกก่อน
อ่า
หรือความรักก่อน
ลิปสติกสุดสวย
ให้คุณผู้ชมทางบ้าน
พี่ย่าเนี่ยชอบอย่างเงี้ย
เอางี้ให้ทางบ้านเนี่ย ส่งข้อความมาในไลฟ์หรือใน SMS จริง ๆ ของน้ำชาเนี่ยก็จะมีอยู่สองเรื่องตอนนี้ ก็มีเรื่องลิปสติก rat
Rat Rat ค่ะ
rat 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 rat
ทำเสียงให้ถูก
Rat
rat rat
Raz Cosmetic
เกือบหลุดก็ rat มาแล้วโทษทีไม่ rat นะไม่
Rat Cosmetic
Raz Cosmetic
rat rat นะฮะ
Rat Rat
หรือเรื่องความรักคุณอยากจะเอาเรื่องไหนก่อนครับคุณผู้ชมครับ
กิฟเอาก่อน
อะไรนะ
เอาก่อนอะไร
เรื่องอะไรคะเรื่องอะไรคะ
28 มันเกิดแกยังไง
อ๋ออะฮะ
ไม่มีผู้ชายไปเกิดล่ะ ยังไม่ได้อัปเดตไม่คือกิฟยังไม่ได้อัปเดตเลยเอ้ย
อะไร 28อะไร ว่า
เมื่อวันเกิดนางเพิ่งจัดงาน
ครับ
อืม
วันเกิดวันที่
อ๋อ
26 ไป
เมื่อไม่กี่วันที่แล้วค่ะ
คุณจะเกิดวันไหน
เกิดวันที่ 27ค่ะ
27
อุ้ยตายแล้ว
โอ้
เราต่อกันเลยนะ 25 26
ฮะ วัน
25 26 27
27
อ๋ออ๋อหมายถึงว่าวันเกิดใช่
โอ๊ยแต่ละ
วันเกิด
ไหมคะ
ใช่พ
สมาคม
ไม่ใช่
ฤศจิกานะ
แก๊งคนเกิด
อายุใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อายุ
ใช่
อุ้ยอายุก็ได้นะคะ
เอ๊ะ เราถึงสงสัยว่าทำไมแบบมันมี character ใกล้เคียงกันเนอะเนี่ยเวลาเราเจอทุกครั้งเราไม่ค่อยได้คุยกันไง
เออ
แต่รู้สึกมันมีความบ้าๆเหมือน
หมายถึงว่าชา
นี่
ใช่สิเออ
ชาเป็นคนแบบนี้เหมือนกัน
ไม่พวกเรา
อ๋อ
ชาคล้ายๆอยู่เป็นคนทำอะไรทำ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 ทุกอย่างครอบจักรวาลทำหมดทุกอย่างเอาหมด hyper
Hyper ค่ะ hyper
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 คนราศี
hyper อยู่
นี่
นี้นะ
นิ่งๆไม่เป็น
นี่นี่นี่ ในไลฟ์บอกว่าขอเรื่องแฟนก่อนได้ไหมอยากรู้เรื่องแฟน
อ่ะ
เล่าซิเมาซิฉันยังไม่ได้อัปเดตเลยอัปเดต1
อ๋อ
2 3พูดความจริง
อ๋อวันนั้นก็ชวนแต่เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเอิญว่า
ชวนกิฟด้วยแต่ติดเลี้ยงลูกไปไม่ได้
ใช่
อืม
ไม่ห่างหายกันนานมากปกติเจอกันบ่อยแต่ว่าตั้งแต่มีลูกก็ไม่ได้เจอเลยค่ะ
ครับ
ได้ยังไง
นอกเรื่องอีกแล้ว
ไม่ต้องนอกเรื่อง
น้ำชา
ชา
ในอินสตาแกรมเนี่ยของน้ำชาเนี่ยเขาโพสต์เขาบอกมีข้อความแปลกๆใช่ไหมฮะ
พูดมาเลย
อ๋
เพราะเรื่องความรักหรือเปล่ามันคืออยู่ไปโพสต์คุณไปโพสต์ว่าอะไร
อ คือจริงๆอ่ะคือชอบเป็นคนแบบชอบ
ดราม่า
คือ
มันชอบดราม่าค่ะคุณผู้ชมมันดราม่าด้วยตัวมันเองตลอดเวลา
เดี๋ยวก่อนแคปชั่นเธอก็ยาวมากฉัน
เหมือนกัน
เห็นรูปเธอแต่อยากฉัน
เราเป็นแก๊งดราม่า
เห็นแคปชั่นแล้วก็แบบอ๋อเหนื่อยอ่านไม่ไหว
เออ
ยาวมากเหมือนกันก็
ชามีอะไรไหมเล่าสิ
คือเราเป็นคนที่ชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะexpress ระบายความรู้สึกหรือว่าอะไรเพลงอะไรที่ชอบอยู่ที่แบบอะไรแล้วก็ชอบพิมพ์ลงหรือนี่นั่นโน่นแล้วก็มี
ใช่บางทีก็ไม่ได้เกี่ยวกับชีวิต
อืม
แฮชแท็กแบบน้ำชา food for thought อะไรประมาณเนี้ยค่ะเป็นแบบ
อือหือ
เป็นเหมือนสิ่งที่นึกคิดหรือประสบอยู่หรืออะไรแบบเนี้ย
ไม่
อ๋อ
ใช่
ชาแกต้องวนกลับเข้ามาเรื่องแฟนก่อน ชาอย่าไปเรื่องอื่น
คือเราเป็นคนราศีเดียวกันเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าแถนะฮะนิดนึงเพราะว่าเราเข้าใจคือณตอนนี้เนี่ยตกลงมันยังไง
ยังไง มันสีเทาหรือว่ามันยังไง มันคลุมเครืออยู่
บางทีก็เทาบางทีก็ใสบางทีก็มันก็เรื่องปกติของความรักอะนะคะคุณ
แบบที่ฉันเข้าใจ
อืม
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายงงๆตามสไตล์น้ำชา
อ่า อ่าถูกต้องใช่เดี๋ยวก็งงเดี๋ยวก็เออเดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็ วันหนึ่งก็ชมพู
ดีใช
อืม
บาง่วันก็เทา
ก็เป็นเรื่องปกติของความรัก
คนรัก
แล้วทำไมไม่คุยตกลงกันให้มันเคลียร์ไปเลยน้ำชาจะได้ไม่ต้องมานั่งงงกันแบบชีวิตมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเงี้ย
ก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง
คือเอาจริงๆฉันเป็นคนที่แบบโกรธง่ายหายเร็วมาก
อืม
อืม
เร็วมากแบบว่าตึ๊กหายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
อืม
อย่างสมมติ เขาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่า
อืม
Take time หน่อย
take time กันไป
อ่า
อ่า
<laughs> แล้วเรา
ไม่งอฉันสักทีอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า
เป็นคนไม่อดทนไง
อืมอืมอืม
อ่า
เราเป็นคนแบบอ๋อไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนเก็บอะไรไม่
เออ
โทษ
ได้มันแบบอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่ารู้จักกันทั้งคู่แต่ไม่ได้ติดตามข่าว
อืม อืม
เลยต้องถามตอนนี้เลยว่าแต่ก็ยังไปต่อถูกไหม
ก็ยังไปต่อแต่ว่าจริงๆตอนนี้
ต้องไปต่อสิ
ก็ต้องไปต่อ
ไปต่อสิคนนี้ดีมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออคนนี้ดีจะตายพี่พกหนูเข้าข้างพี่พกพี่พกไม่ต้องห่วงมีอะไรโทร
คนนี้ น้ำชาคนนี้ดีมากน้ำชาคนนี้ดีมากนะ
ไม่เราว่านะ
มาหาหนู
คุณต้องให้อภัยบ้างอะไร
เราว่าที่ตอบแบบ
โอ๊ยปวดหัวกับน้ำ
ต้องมองข้ามเลยปะ
ไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้งอนกันอยู่นิดหน่อย
ชาเหลือเกิน นี่หนูจะบอกให้ว่าทำไมไม่เต็มปากเต็มคำ
หรือเปล่า
เพราะว่าอะไร
เอาอย่างงี้พี่เทย่า
1 2 3เพื่อนหนูมันติดแตก
อ่า
จบค่ะคุณผู้
อืม
แล้วคุณติดไหมคุณก็ติดเหมือนกันเธออย่า
ชมน้ำชาติดแตก เหมือน
แล้วรู้
มา
กันก่อนหน้านี้
ไหมว่าผู้ชายอ่ะผู้ชายรักมากนะ
ชอบผู้ชายน่ารัก
เขารักมากแต่นี่ผมเข้าใจว่าคนราศีนี้ก็จะมีความเยอะนิดนึงอ่ะ
อืม
แต่คือถ้าคุณวางเนี่ยเขาเป็นคนที่โอเคและเข้ากับคุณได้ดีมาก
เอาอย่างงี้พี่โกรธกับคนรักอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นานที่สุดเท่าไหร่
เออ 2 วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
นานที่สุด
วันหนึ่งเนาะมันต้องเคลียร์ถ้าไม่เคลียร์มันจะเป็น
คืนเดียวน้ำชาฉันเคยบอกแล้ววันเดียว
เนี่ยอย่างเงี้ยคือดีมากดีมากคือชาต้องการอย่างงี้แต่ว่าบางทีแบบเขาก็จะแบบเดือนหนึ่งนี่เป็นเดือนก็มีเหมือนกัน
หมายถึงว่าเขาบอกว่าไม่คุยกันสักเดือนหนึ่ง
เขาเป็นผู้ใหญ่อะ
เกือบเดือนอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ย
อ๋ออุ๊ยอย่างนี้ก็เยอะไปเปล่า
ซึ่งแต่ว่าชาคือ
เฮ้ย
ชาต้องทำชาต้องเข้าใจเราต้องเข้าใจเราต้องเข้าใจเนาะ
ทาลิปจนเบื่อแล้ว ใช่เข้าใจเอางี้
ความรักมันต้องเข้าใจ
1 2 3เข้าใจแล้วผ่านไปเดี๋ยวดีการจบมาเรื่องลิปสติกหน่อย
เออลิปสติกมาเรื่องความสวย
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
ความงามดีกว่า
แต่เดือนหนึ่งนี่ก็นานเหมือนกันนะ
โอ้ยอยู่
นานนานนาน
เฮ้ย
บางคนเขาก็โกรธกันนานอย่างนี้มาตรฐานคนมันไม่เหมือนกัน
ไม่เอาสิ คุณจะไม่ทิ้งผู้หญิง1 เดือน
พี่พกกลับมาได้ละ
ไม่ได้ มันต้อง24ชั่วโมงขอฝากให้กับคู่อื่นด้วย
อืม
ถ้าคุณจะง้อหรือโกรธกันเนี่ยถ้าจะง้อเนี่ย24 ชั่วโมงนะกิฟห้ามเกิน
ใช่ กิ๊บ
ชา
อืม
ไม่เคยให้เกิน1 วันเลยนะ
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
ไม่งั้นมันจะห่างมันจะจืดจางมันจะโอ้
ไม่ได้
ชาก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะคุณดี
เข้าใจความคิดคุณละโทษทีอ่ะเปลี่ยน
อืม
ชาถ้าทิ้งฉัน1
เรื่อง
เดือนนะฉันโทรหาอีกคนหนึ่งแล้วเฮ้ยฮัลโหล come on
ฉันรู้
ต่อแถวเอ็นไร
คุณผู้ชมครับน้องน้ำชาเนี่ยเป็นเจ้าแม่โปรเจกต์ล่าสุดออกลิปสติกซึ่งขอบอกว่าลิปสติกอันเนี้ยกำลังมาแรงจริงๆนะฮะเพราะ
แรงมาก
สวยมากสวยจริง
สีสวยมากชื่อว่า Rad
แรดมาจาก
Rad
Rad
ไหนอะแรดเนี่ย
rad คือ rad นี่มาจากคำว่า radical คือเป็นอะไรที่แบบว่าแหกกฎแสบซ่า
ค่ะ อืมอืม
ผู้หญิงซุกซน
อืม
รัก
อืม
อืม
สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบว่าอารมณ์ rad rad rad
ชาแกทำจริงจังมากเลยอ่ะฉันรู้ตัวอีกทีแกทำจริงจังขนาดนี้แล้วอ่ะ
จริงจังมากจริง
เออน่าใช้มากเลยนะเนี่ย
แล้วขายดีมากเลยชา
จริงจังก็ ก
ต้องพูด็คำว่าขายดีค่ะคุณ
ไม่มันขายดีจริงๆเพราะว่าเรามาสี่เดือนอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
เราก็ค่อนข้างที่จะแบบตะลึงกับ
เออ
feedback เหมือนกันเพราะว่า
อือฮึ
อืม
เราก็ไม่คิดว่าเออจะมีผู้หญิงที่กับกล้าใช้ลองอะไรใหม่ๆสีอะไรจะ
ไม่แต่ว่านี่
ทำไม
แจ๊ดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ถูกไหม
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ใช่ครับ
นี่ไป research มามี Prolong Fiber Network Technology
ใช
อืม
ช่วยทำให้การกระจายตัวทั้งเม็ดสีและบำรุง
่
ซึมเข้าริมฝีปากได้อย่างดี
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะส่วนผสมนำเข้าจาก USA ขอให้ช่วยขึ้น Facebook หน่อยดีกว่านะครับ
อืม
เข้าไปกดไลค์เลย Rad Cosmetics แล้วก็ Instagram @rad_cosmetics คนที่ใช้แล้วเขารีวิวว่ายังไงเขาชอบอะไร
กิ๊บบอกให้
อ่ะ
อ่ะ
เพราะฉันเป็นคนใช้กิ๊บเป็นคนแรกที่ได้ใช้และกิ๊บเป็นเจ้าแม่ลิปสติกกิ๊บจะ
เป็นคนแรกเลยนะคะที่ให้ ใช่
อ่า
บอกเลยว่ากิ๊บจะวิจารณ์ก่อนกิ๊บชอบของน้ำชาเพราะหนึ่งเนื้อมันบางเบา
อ่า
บางเบาแต่หนาและติดทนนานกินน้ำกินอะไรสามีมาจูบอะไรก็ไม่หลุดร่วงไปจากปากสามีอันนี้บอกเลยว่าคุณผู้หญิงต้องชื่นชอบเพราะว่าในการที่สามีมาจูบปากวันละ10
ครับ โอ้โห อ่า
รอบนั้นก็ไม่หายไปดิฉันก็ยังคงสวยอยู่
อ่า
อ่า
ครับไหนลองทาให้ดูซิทายังไง
นี่ไงทาอยู่ที่ปากนี่ไงคะเห็นไหมน่ะกิ๊บใช้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสีที่ขายดีที่สุด
นี่ บี้เองก็ทาด้วยนะจริงๆมีอีกอันนึงบี้ทาด้วยในเฟซ
ผู้ชายใช้ได้ไหมอ่ะน้ำชา เอากลอสมาสิ
บี้สามีคุณก็มาช่วยดิฉันรีวิวนะ
มีเคยรีวิว
น้ำชากล
คะ
มีกลอสไหมมีกลอสไหม
อสอยู่ไหนพี่จะทากลอส
มีอันนี้เป็นเนื้อกลอสที่เพิ่งออกใหม่
มา
ไหนอันไหน
นะคะ
เราจะใช้บ้างละ
อันไหนที่ออกใหม่
สามส
มีทั้งหมดีกี่สีอะน้ำชา
มีสามสีค่ะ ที่เป็นเนื้อกลอส
ชารู้ไหมว่ามันเหมาะกับเป็นของขวัญวันคริสต์มาสปีใหม่มากเลยอ่ะกล่องมันสวยมากเลย
จะมีอีก
ทาให้หน่อย
ชา
เนาะจริงเห
โอเค
อยาก
รอคะ
ชาทาให้เขาหน่อยสีนี้
เอาทาพี่วูดดี้นะ
อะไรอ่ะ
เอาสีไหนดีคะ
แล้วแต่คุณเลยเลือกให้ผม
พี่ยาวอยากได้ฟรีแล้วชา
I said yes นะนะคะ
อ่ะ อะไรนะฮะ
ชื่อเนี่ยก็ไม่ธรรมดา ชื่อน่ารักมาก I said yes
มันมีชื่อน่ารักๆอยู่ข้างใต้ด้วยเหรอ
เวลาแบบว่าคนขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย I said yes อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รีบทาเลย
อ่ะพี่วูดดี้โอ้ตายแล้วจะรอดไหมเนี่ย
ทาไปทาไปแล้วเดี๋ยวเราให้ไปดูในไลฟ์ละกันดีไหม
สีมัน strong มากเห็นไหม
นี่บอกเลยว่าวันนี้ชามีลิปสติกมาแจกคุณผู้ชมด้วยผ่านทาง Facebook Live ของพี่วูดดี้ใช่ไหมคะ10 รางวัลแต่ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าชื่อลิปสติกแบรนด์ของน้ำชาเนี่ยชื่อว่าอะไร
ค่ะเมื่อกี้เราพูดกันหลายรอบ
1 2 3 ช่วยพิมพ์เป็นภาษาไทยและสะกดให้ถูกต้องเป๊ะๆนะคะผู้โชคดี 10 ท่านจะมีทีมงานนะคะติดต่อกลับไปนะคะคำตอบคืออะไรคุณน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่าเราย้ำหลายรอบนะคะต้องมีสะกดให้ถูกต้องด้วยนะคะคุณ
ค่ะ อือฮึ
สวยไหมครับนี่
วันนี้สวยที่สุดอะตอนเนี้ย
ค่ะ อ่ะ Facebook บอกซิเธอติดตามได้ที่ไหน
Rad Cosmetic ครับคุณผู้ชมใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
Facebook Rad Cosmetics นะคะ Instagram @rad_cosmetics cosmetics
ละลายลายลาย
อ่าไลน์
Line @radcosmetics ต้องมี at ด้านหน้าด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้จะมีขายที่
อืม
EVEANDBOY ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ชาฉันเหมือนพนักงานขายลิปสติกแก
เคาน์เตอร์แบรนด์
ดูดิฉันเหมือนเคาน์เตอร์แบรนด์อะแกจ้างฉันมาปะเนี่ยแล้วฉันก็ยืน
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย